จับไงอ่ะ
แนะนำตัวใช่นั่นแหละค่ะแนะนำตัวเลย
สวัสดีค่ะลลิตวดีลุนบุตรดาค่ะ หรือขนมนะคะ ก็คือได้รู้จัก ธุรกิจ Top Up Tourist นี้กับโค้ชพลอยนะคะ ก็คือเราไปเจอกันในโลกออนไลน์อะค่ะ ก็คือมีอยู่วันหนึ่ง โค้ชพลอยเขาโพสต์ขึ้นมาว่า ใช้อะไรนะรู้ว่าเปลี่ยนค่าใช้จ่ายให้เป็นรายได้ค่ะ
เปลี่ยน ใช่เป็นรายได้ ค่ะ
ก็คือสะดุดตรงนั้นก็เลยทักไปหา บอกว่าสนใจค่ะ
อืม
น้องพลอยก็เลยเชิญเข้าห้อง
<laughs>
โค้ชพลอยเชิญเข้าห้องก็เลยลองมาศึกษาดู ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจครั้งแรกก็คือตามโค้ชพลอยไปที่พัทยาไปฟัง พอไปฟังเสร็จก็คือตัดสินใจแล้วว่าจะสมัครไซส์ S พอฟังบอสพูดเสร็จไม่เอาแล้วไซส์
อืม
S รออีกแป๊บหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราจะตกงานอยู่ละ
อืม
ไหนๆสิ้นเดือนเราจะตกงานอยู่แล้วเรารออีกนิดนึงเราขอเป็นไซส์ L และ
ค่ะ
ณตอนนี้ก็คือสมัครไซส์ L แล้วก็พร้อมที่จะเดินไปกับ
ค่ะ
Top Up Tourist ค่ะ
อ่า จะเป็นมนุษย์งานเงินล้านแล้วค่ะ
มนุษย์เงินล้านค่ะ